ย่ารินค่ะ ซึ่งอายุ 76 ปี เป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันไขมันโลหิตสูง แล้วก็เคลื่อนไหวลำบากด้วยค่ะ แล้วก็ในบ้านหลังนี้ก็จะมีอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือเป็นน้าชายของคุณแอมเวย์ค่ะ ซึ่งชื่อว่า คุณสุริยาอายุ 36 ปีนะคะ คนนี้ก็ทำอาชีพซึ่งเขามีรายได้ไม่ค่อยแน่นอนค่ะ ดังนั้นการดูแลหลักๆ ของการดูแลคุณแอมเวย์ในทั้งเรื่องการซื้อแพมเพิร์สหรือการ หาอาหารในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ค่าใช้จ่ายในแต่ละอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับ เบี้ยผู้สูงอายุค่ะของคุณตาคุณยายแล้วก็เบี้ยผู้พิการนะคะ แล้วก็จะมีเงินจาก บัตรสวัสดิการประชารัฐนะคะอีก 500 บาท 2 ใบนะคะ รวมๆแล้วก็คือเงิน ในบ้านหลังนี้เนี่ยต่อเดือนจะได้อยู่ที่ 3,200 บาทค่ะ ซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะสำหรับการแก้ปัญหาในระดับนี้นะคะ ก็คือในระดับนี้เราจะแก้ปัญหาโดยการมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ หรืออาจจะซื้อสิ่งของที่จำเป็นไปช่วยเหลือนะคะ ก็คืออย่างเช่น ผ้าอ้อมข้าวสารอาหารแห้งเป็นต้นค่ะ และในระดับต่อมานะคะ ก็คือระดับ pattern ค่ะ เนื่องจากเรา มองว่าถ้าเราแก้ปัญหาในระดับ อีเวนต์โดยการที่ให้เงินช่วยเหลือค่ะ ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีผู้ที่มาให้การช่วยเหลืออยู่ตลอด เขาก็จะพบเจออยู่กับปัญหาที่รายได้ไม่เพียงพออยู่แบบนี้เรื่อยๆค่ะ เราก็เลยคิดว่าวิธีการแก้ไขปัญหาในระดับนี้นะคะ ก็คือควรที่จะหารายได้เสริมให้แก่คุณตาค่ะ เพื่อที่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็คือเท่าที่ได้ไปสอบถามเนี่ย คุณตาท่านสามารถที่จะสานพัดได้ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าในช่วงนี้คุณตาเขายังขายเขาไม่ได้สานเอง ก็เลยคิดว่าถ้าคุณตาสามารถที่จะแบบสานเองได้แล้วก็ไปขายด้วยเนี่ยก็จะได้รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้คิดว่าควรที่จะหาคนมาช่วยคุณตาดูแลคุณพี่แอมเวย์นะคะ เนื่องจากว่าคุณตาก็อายุมากแล้วค่ะอาจจะดูแลไม่ไหว ก็คือคนที่มาช่วยดูแลจะเป็นญาติที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ หรือว่าน้าชายก็คือคุณสุริยานั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นระดับ structure นะคะ ซึ่งเราก็จะมองย้อนกลับไปตั้งแต่พ่อแม่ของคุณแอมเวย์นะคะ ซึ่งเขาเนี่ย เสียชีวิตด้วยสาเหตุจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ นั่นก็คือโรคเอดส์ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงปัญหาของ structure ค่ะ ก็คือในสมัยก่อนนะคะ ความรู้เรื่องการป้องกันนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็ยังเข้าไปไม่ถึงนะคะ แล้วก็การรณรงค์เรื่องความปลอดภัยนะคะ ทางโรคทาง เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็ยังเข้าไปไม่ถึงแล้วก็ความรู้ไม่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างของปัญหาทางด้านการศึกษานะคะ ที่ ไม่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ยังกระจายในเรื่องของความรู้ของระบบสาธารณสุขนะคะ เข้าไปไม่ถึงชุมชนมากพอนะคะค่ะและนอกจากนี้นะคะ ปัญหาที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องนโยบายการดูแลผู้พิการนะคะ เพราะว่าจากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่เงินเยียวยานะคะ 800 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งไม่เพียงพอนะคะต่อผู้พิการแต่ละรายนะคะ เพราะว่าผู้พิการแต่ละรายเนี่ยมีความ ต้องการต่างกันค่ะ เช่นบางคนอาจจะแค่แบบแขนขาดเนี้ยค่ะเขาก็ได้ 800 เท่ากัน แต่ว่าผู้พิการรายนี้นะคะ คุณแอมเวย์เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาด้านพัฒนาการเรียนรู้นะคะ คือเขาเป็นเสมือนบุคคลไร้ความสามารถเลยค่ะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ต้องมีคนดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าเป็นปัญหาด้าน structure ก็คือนโยบายการดูแลค่ะนอกจากนี้ค่ะปัญหาผู้สูงอายุนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนกลุ่มที่แล้วได้พูดไปนะคะ ก็มีปัญหามากมายนะคะเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาในเรื่องของนโยบายที่เราจะต้องแก้ไขต่อไปค่ะ และนอกจากนี้ค่ะปัญหาที่ส่งผลเป็นรากฐานสำคัญนะคะ ที่ส่งผลต่อทุกภาคทุกส่วนนะคะ จากทุกๆกลุ่มที่พูดมาก็คือปัญหาด้านเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะคะ มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ และนอกจากนี้ค่ะระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ ยังเอื้ออำนวยนะคะ ให้ส่งเสริมความเหลื่อมล้ำเข้าไปอีกนะคะ คนปัญหาความยากจนนะคะ เป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ คนจนก็จนต่อไปนะคะ ครอบครัวไหนที่จนก็ยังจนต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอนะคะ ส่วนครอบครัวไหนที่พอจะลืมตาอ้าปากได้แล้วนะคะเขาก็จะพยายาม แก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองนะคะ โดยการส่งลูกเข้าไปเรียนในเมืองเพื่อรับการศึกษาหรือไม่ก็ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะเป็นโครงสร้างสำคัญค่ะ ที่ส่งเสริมให้เกิดปัญหาต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ซึ่งในด้าน structure ตรงนี้นะคะ การแก้ปัญหาเรามองแบบภาพรวมนะคะ อย่างแรกค่ะ เราต้องแก้ไขปัญหาด้านการศึกษานะคะ คืออบรมให้ทุกคนนะคะ มีความรู้เท่าทันนะคะ โรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างคุณยายนะคะ คุณยายลินนะคะ ที่เป็นเบาหวานค่ะ เราต้องส่งเสริมพฤติกรรมการกินนะคะ แล้วก็การป้องกันการเกิดโรคเบาหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็มีการแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ ก็เราก็ต้องส่งเสริมรณรงค์นะคะ
มาแนวนี้
ให้ทุกคนรู้เท่าทันนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ อย่างเช่นการรณรงค์เรื่องการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ แล้วก็
พอแล้วพอแล้ววางวางวาง
แนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ และนอกจากนี้ค่ะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายด้านสาธารณสุขค่ะ ให้เข้าถึงชุมชนได้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่ในครอบครัวนี้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเมื่อมีผู้พิการหนึ่งคนในครอบครัวนะคะ นโยบาย จะต้อง ปรับเปลี่ยนนโยบายการดูแลผู้พิการนะคะ ก็คือจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ให้ได้ค่ะ ให้เกิดประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือเราต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมค่ะ ก็คือจะต้องแก้ไขด้านในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ปัญหาความยากจนของประชาชนค่ะ และstructure สุดท้ายนะคะ ที่เรามองเห็นค่ะก็เป็นเรื่องของ mental model นะคะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะปัญหาของครอบครัวนี้นะคะ ก็คือในอดีตค่ะ ก็มีมูลนิธิมาติดต่อขอรับตัวคุณแอมเวย์ไปเพื่อเลี้ยงดูนะคะ แต่ด้วยความเชื่อและทัศนคติของคนไทยนะคะ ที่ว่าลูกหลานตนเองนะคะ ก็อยากที่จะเลี้ยงดูนะคะ เป็นห่วงนะคะ แล้วก็กำลังของคุณตาตอนนั้นยังสามารถดูแลได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ปฏิเสธ ก็เลยปฏิเสธความช่วยเหลือของมูลนิธิไปนะคะ แต่ในตรงนี้ค่ะเราก็เลยจะแก้ไขปัญหานะคะ โดยการให้คุณตานะคะ มองถึงภาพในอนาคตค่ะที่จะเกิดขึ้น เมื่อคุณตา เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาค่ะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถดูแลผู้พิการของเราต่อไปได้แล้วนะคะ ก็ แล้วก็ต้อง ปรับทัศนคติให้คนในครอบครัวนะคะ เข้ามาร่วมช่วยกันแก้ไขปัญหาในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้าชายนะคะ ที่ยังมีกำลังพอที่จะดูแลได้นะคะ ให้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณตานะคะ แล้วก็ครอบครัวหรือญาติคนอื่นๆนะคะ เข้ามาดูแลในตรงนี้ค่ะ ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ การแก้ปัญหาของครอบครัวนี้ แล้วก็ตัวอย่างของครอบครัวที่มีผู้พิการด้วย เราจะเลือกแก้ปัญหาในระดับ structure นะคะ ซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่จะส่งผลที่ยั่งยืนที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหากับครอบครัวนี้ได้ แล้วก็ จะในอนาคตนะคะก็จะช่วยเป็นตัวอย่างนะคะ ในการแก้ปัญหาของสำหรับครอบครัวที่มีทั้งผู้สูงอายุและก็ผู้พิการที่อยู่ร่วมกันค่ะ ก็กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ 9 นาทีนะคะ เหลือเวลาแลกเปลี่ยน 6 นาทีเชิญอาจารย์ค่ะ
อันดับแรกอยากจะสอบถามทางอสมแล้วก็อนามัยก่อนนะคะว่าในเคสนี้คือเราได้มีการดูแลตัวน้องเขายังไงบ้างเหรอคะแต่ว่าหรือว่าทางบ้านเขาได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเราด้านไหนบ้างไหมคะ
ค่ะขออนุญาตแลกเปลี่ยนเนาะค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเคสพิเศษนะคะจาก ของ แม่เขา ที่เสียชีวิตนะคะเป็นร่องรอยที่เราได้รับมาเนาะก็ ทางรพสตของเราก็ออกเยี่ยมตลอดนะคะในการดูแลทั้งคุณยายนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็น้องแอมเวย์นะคะก็ได้ออกมาเยี่ยมให้กำลังใจนะคะและเวลามีปัญหาในการ เจ็บป่วยนะคะทางอสมก็จะแจ้งนะคะทาง นักบริบาลประจำตัว น้องและประจำตัว ของคุณยายก็จะแจ้งทีมรพสตนะคะแล้วก็จะมี บางช่วงนะคะที่มีทีม โรงพยาบาลวารินชำราบนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมจิตเวชนะคะแล้วก็ทีม พัฒนาคุณภาพชีวิตจากจังหวัดจากอำเภอก็เคยลงมานะคะให้ความอนุเคราะห์นะคะในการดูแลส่วนนี้นะคะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะทางอบจ.ก็ได้ออก มามอบสิ่งของนะคะให้ สำหรับเคสนี้นะคะแล้วก็ครอบครัวนี้นะคะเป็นครอบครัวที่น่าสงสารนะคะเห็นใจนะคะ มีประมาณว่ามีตั้งแต่ผู้ป่วยดูแลกันประมาณนี้นะคะคนที่พอช่วยเหลือ ครอบครัวได้ก็คือคุณตานะคะ ทางเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะทางผู้นำชุมชนก็ได้ดูแลนะคะโดยเฉพาะทีมอสมนะคะก็เข้าไปช่วยในส่วนนี้นะคะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะในการดูแลนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเชิญค่ะ
อยากจะเสริมค่ะก็คืออย่างที่เราเห็นนะคะทางอสมทางอนามัยทางโรงพยาบาลวารินเนาะเขาก็เป็นส่วนสำคัญในการดูแลคนไข้คนหนึ่งนะคะ การที่จะดูแลคนไข้ได้ดีก็คือไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปแก้ส่วนนโยบายในส่วนของ กฎหมายอะไรที่ไกลขนาดนั้น เราอาจจะมองใกล้ๆตัวก่อนก็คือจะต้องมองรอบตัวของคนไข้ก่อนเนาะว่ารอบตัวเขาชุมชนของเขามีใครที่สามารถดูแลเขาได้ ซึ่งมันจะเป็นการดูแลที่ยั่งยืนมากกว่าการไปแก้นโยบายเพียงอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะสรุปเคสนี้ก็คือว่า ปัญหามีหลายระดับ ฉะนั้นอะไรที่มันเร่งด่วนแก้ pattern ได้ในการที่จะดูแล อนุเคราะห์ช่วยเหลือกันไปก็ทำใช่ไหม